สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID LINE ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยว EP นี้ ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนนะครับผมเนี่ย ช่วงท้ายคลิปก็มีรายการพิเศษมา2รายการเหมือนกันนะพี่นะเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญรายการที่1เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เหรียญใหญ่เลยนะพี่นะเนี่ย ว่าเหรียญโง่เฮงนะพี่นะนี่ โง่เฮงครับผมเป็นเหรียญโง่เฮงเป็นเหรียญใหญ่เลยนะเหรียญนี้ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับวันนี้ก็2องค์400 บาทเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม แป๊บนึงนะพี่นะเหรียญมันใหญ่เหรียญใหญ่ส่องยากครับ นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญโง่เฮงนะพี่นะหลวงปู่ทวดครับผมรายการที่1ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นกัดไม้ขีดหลวงปู่ทวดหมายเลข2นี่ครับ ครับองค์นี้หมายเลข2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลข3 นะครับหมายเลข3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข4นะครับ จะเป็นหมายเลข4นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับหมายเลข4ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จไกเซอร์หมายเลข5ครับผม ครับ หมายเลข5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จคาโต๊ะหมายเลข6ครับผม ครับหมายเลข6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ครับหมายเลข7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็น หมายเลข8ครับผมนี่ทรงเหมือนสมเด็จวัดไร่ขิงนะพี่นะเนี่ย นี่เป็นวัดใหม่พันสุวรรณนะใช่ไหมเนี่ย ผมจะเรียก ชื่อวัดเขาผิดหรือไม่รู้ว่าวัด ตายางนี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะพี่นะเนี่ย มันจะเป็นพิมพ์ทรงเหมือนสมเด็จวัดไร่ขิงเลยนะพี่นะองค์เนี่ย วัดใหม่อะไร พินสุวรรณเนาะ เนี่ยครับผมเนี่ย นะครับหมายเลข8ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข9อันนี้เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรครับผม นะครับ หมายเลข9ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข10ครับ ครับหมายเลข10ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ลอยองค์เนื้อว่านหมายเลข11ครับผม นี่ครับหมายเลข11ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระชัยหมายเลข12นะครับหมายเลข12ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข13 นี่ครับหมายเลข13ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข14เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อคูณครับผม เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อคูณครับผมหมายเลข14ครับผม ต่อโค้ดชัดเจนนะแต่ส่องไม่เห็นนะพี่นะเนี่ยเป็นเหรียญสแตมป์รุ่นบารมีนะพี่นะเนี่ย นะครับ หมายเลข14ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญเจ้าคุณนอหมายเลข15นะครับ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอหมายเลข15ครับผมเหรียญนี้ ปี2515นะพี่นะนี่ นะครับหมายเลข15ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข16ครับผม นะครับหมายเลข16ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะพี่นะนี่ หมายเลข17ครับผม นะครับหมายเลข17ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18เป็นปิดตาหลังแบบครับผม เป็นปิดตาหลังแบบหมายเลข18ครับผม ครับหมายเลข18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตหมายเลข19 นะครับหมายเลข19ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญเจ้าคุณนอหมายเลขที่20นี่ครับหมายเลขที่20ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมหมายเลขที่21ครับ นะครับหมายเลขที่21ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทาหมายเลข22ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทาหมายเลขที่22ครับ ครับหมายเลขที่22ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่23อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเคลือบครับผมเนี่ยหลวงพ่อเคลือบ หมายเลขที่23ครับผม วัดหนองกระดี่ในนะอุทัยธานีครับผมนี่ นะครับผม หมายเลขที่23ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่24อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมครับผมวัดปราสาทเยอเหนือครับผมเนี่ย นะครับ นี่วัดปราสาทเยอเหนือนะพี่นะในปี2517ครับผม นะครับจังหวัดศรีสะเกษครับ นะครับหมายเลขที่24ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นชินราชหมายเลขที่25มีโค้ดนะพี่นะมีโค้ด ชินราชหมายเลขที่25ครับผม นี่ครับมีโค้ดนะพี่นะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย นะครับผม หมายเลขที่25ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่26นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ย เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับผม องค์นี้จะรายการที่26ครับผม ครับรายการที่26ครับผมผมขอสัก300 บาทครับผม300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นสมเด็จ เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะพี่นะองค์เนี้ย องค์นี้จะเป็นรายการที่27นะพี่นะ องค์นี้ก็ขอเท่ากันกับเมื่อกี้นะพี่นะ300 บาทครับผม ขอเท่ากันนะ กับองค์เมื่อกี้ครับผม300 บาท รายการพิเศษจับคู่กันก็ลดเหลือ500 บาทนะพี่นะ เพราะว่าองค์ละ300กับ300ก็ผมก็ลดให้เลยนะถ้าจับคู่กันนะพี่นะ จับคู่กันผมก็ลดให้เหลือ500 บาทนะพี่นะนี่รายการที่27ครับผม300 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ